สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่แม่เกียรติในแก๊อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
บอกภาษาอีสานด้วยดิ
สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้าสู่แม่เกียรติในแก๊อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่จ้า
กดติด เย้ วันนี้เราจะมากินอะไรกันดี
บอกที่ว่าวันนี้มีเมนูอะไร
ซีฟู้ ด
ซีฟู้ดอะไรคะ
มีอะไรบ้างบอกดิ
มีอะไรบอกสิ
มีแซลมอนมีน้ำจิ้มแล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็
นี่
มีผักกาดขาว
มีมะม่วงน้ำปลาหวาน
ผลไม้วันนี้เรามีอะไรผลไม้
มะม่วง
มีมะม่วงดอง
แล้วก็มะม่วง
มีมะนาว
แล้วก็มี
มีเสาวรสเสาวรสภาษาอีสานเขา เรียกว่า บักกะทกโลก มีบักกะทกโลกนี่บัก
มีอะไรนี่
มีมะนาวด้วยนะค
ม่วงดอง
มี
มีบัก
ะ
มะนาวด้วย
นาว
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
มีบักนาวมีบักนาว เอากิน
น้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มโอ้ยน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บคัก
ชิมดูซิอันนี้น้ำจิ้ม
มาเด้อ บรรยากาศยามแลงจ้า
หนูกินอะไร
ชิมอันนี้ดูก่อน
ลองชิมดูซิจะอร่อยไหม
จิ้มกับกระเทียม นี่นะคะ
แซ่บครับ
คนก่อน
เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยนะคะ
อร่อยมาก
นะคนก่อน
กระทงลงไหมคะ
ไม่เอา
เนี่ยกระทกลงต้องกินกับน้ำจิ้ม
ใช่
เนี่ย
ลองกินเลยค่ะ หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวดูนะพ่อมีคาถาพ่อจะทำให้ ทุกคนที่ดูมีอาการเหมือนกันหมด
นี่ปลาร้าสับ
อันนี้
อร่อยมาก
ทุกคนที่เบิ้งนี่ต้องมี อาการเดียวกันเบิดอันนี้
อร่อยมากเลย
มะขามเปียก
หนูไม่เอาเม็ดได้ไหม
ได้นี่มะขามเปียก นี่มะขามเปียก
น้ำปลาหวานนี่ใส่ปลาร้าสับอยู่บ่
มะนาวยิ่งจะเปรี้ยวกว่านะคะ
ให้รสดีจิ้มรสดี
นี่นะคะ
แซ่บครับ
ไหนเรากินดูสิ
อร่อย
เป็นไง ให้หมิวดิให้หมิวชิมดูดิ จิ้มรสดีให้มันด้วย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เราทุกลงนะคะ
อร่อย ธรรมดานะคะ
จาน เหรอ
กระทกรสสีม่วงเด้อพี่น้องเนี่ย
นะคะ
นั่นน่ะแล้วจะแซ่บป่ะสัน
ม่วงดอง
เริ่มจี้แล้วค่ะ
ม่วงดอง
แซ่บครับ
อืม
เราจะกินปลาหมึกกันนะคะ แกะปลาหมึกให้หน่อย
อืม
กระดาษทิชชู่มาบนเนี่ย
อันนี้ก็ได้
ทิชชู่อยู่ในร้าน
เดี๋ยวจะไป
เย็นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
อืม
ปลาหมึกนะคะ นี่
กินกับบักนาว
จิ้มซอสนะคะ
อืม
ไปไหมเนี่ย
สมคัก
สดๆนะคะนี่ค่ะ
เนี่ย บักนาว มะนาว
โอ้ยสมคัก สมคักพี่น้องเลย
แซลมอนก็มีนะคะ
สองชิ้น
เอาปลาหมึกไหมคะ
ครับอยาก
แม่อันนี้ของน้องนะ
บ๊วย บ๊วย บ๊วยดอง
เอามา
ไม่บ๊วย
เผ็ดคัก
เอ๊ะเปรี้ยว
พูดกับเผ็ดคัก
เปรี้ยวมากเลยนะคะ
อ่า
โอ้ย
อ่าจบ
เมื่อกี้แม่น้ำเปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยนะคะ รองเท้าหายไปคู่นึง
แซ่บแซ่บทั้งสม
อร่อยนะคะแต่ว่าเปรี้ยวมากค่ะ
อืม
สมคัก
นี่ค่ะปลาหมึกนะคะ
อืม
นี่ค่ะอยากกินปลาหมึกนี่ค่ะปลาหมึก
อืม
จิ้มซอสนะคะนี่ซอสค่ะ จิ้ม
ปลาหมึก ปลาหมึกหน่อยใหญ่ๆได้อพี่น้อง
นี่นะคะ
แซ่บ
นี่ มีเยอะๆเลยนะคะ
อืม
อื้อหือ
ใส่มีด
เหนียว
ใส่มีด
ไปแล้วมา
เหนียวมากเลยนะคะ
ทางไม่ได้มีดมากบ่ เนาะ
จะคล้องว่าเตรียมแล้ว
เตรียมอยู่แล้วเอามาเนาะ
อร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะมะม่วงค่ะ
อ้าวกินซีฟู้ดกันชื่อทีนี้ ปลาหมึกยั่วๆจ้านี่
จิ้มอันนั้นแล้วก็อย่ามาจิ้มของ
ขอโทษ
อืม
จะเผ็ดไปด้วยกัน ก็แบบอร่อยมากเลยละค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิม อะไรกันต่อดี ครับเปลือกกันนะคะ
กากนิดหน่อย
ที่พี่ชอบที่สุดก็คืออันนี้นะคะ อะไร เหมือนไอติม
อืม
อร่อยมากเลยนะคะ
น่ะ
นี่ต่อ
วาซาบิผสมซอส
มาค่ะ จิ้ม
ไหนลองเอาแม็กลองจิ้มดูดิวาซาบิกับ
อืมกินซอสนี้ด้วยลูก
อัน
ไม่ต้องจิ้ม จิ้มอย่างเดียวเลยผสมไว้แล้ว
โอ้ยทำไมจิ้มเยอะ
วาซาบิ
ได้ไหม
เอาน้ำไหม
กัดไม่ออก
ฟันหน้าไม่มี
เนี่ย
ฟันหน้าไม่มีมันจะกลับไม่ได้
อันนี้ขี้ริ้ว
อร่อยนะคะ
โอ้ย
โอ้สวัสดีเนี่ย บอกมือ
หนักเลยเนี่ย
โอ้แบบดู
เหนียวมากเลย
ด้วยอร่อยด้วย อุ้ย
มัน
ขอน้ำหน่อย
แสงมันอะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งเข้ม
เยียบ ต่อไปนะคะเราจะมากิน <laughs> ค่ะ ชอบ ทุกคนต้องมีสีหน้าเหมือนกันนะคะ
ไหนสิ กินให้ผู้ชมดูที่ว่าเขาจะมีอาการเหมือนกันไหม เปรี้ยวมาก
อร่อย อ
มากิน
ร่อย
กินซีฟู้ดให้
นะคะ
ดูหน่อย
เป็นไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
สม
มานะ นี่ เดี๋ยวต่อไปเราจะมากินมะนาวกันนะคะ นะคะ เยี่ยม
ไม่เอา แซลมอน
เอาค่ะ
เอาไหมวาซาบิถึงไหม
เอาไหม
เอานี่วางไว้นี่
ดูนะคะว่าพี่หมิวจะกล้ากินวาซาบิไหม
ลอง
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
ก็น่าจะนะคะทำไมเนื้อนี้มันดำกว่าทุกเสีย
ไม่ดำหรอมันก็อร่อย
มะนาวนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ
ทำหน้าตาเฉยก็ทำให้มัน
งั้นลองกินมะนาวเลย
โอ้ย
แม็ก
อร่อยนะจะบอก เปรี้ยวลูก
เปรี้ยว ขอบอกนะคะ ปลาหมึกอร่อยมาก
ห่อผักก็อร่อย อืม
นะคะ
อืม
ยานะคะ
นะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
ใช่ไหม
วาซาบินะคะ
กินดู ดูว่าแม็กกี้จะกินวาซาบิได้ไหม
หนึ่ง สอง
โอ้
เลยใหญ่เลยค่ะ
<laughs> อ้าปากอ้าปาก
อ้าปากไว้ค่ะ
หายใจทางปาก
แบบไม่รอดค่ะ
เกือบไม่รอดเหรอ
น้ำอ่ะ โอ้ย
อืม
เผ็ดเหรอ
อืม
แคบิบ
แมงวันเยอะจัง
ดักแบบแบบแบบ
อืม
อร่อยไหม
อืม
ลองจิ้มกับรสดีนะฮะ
<laughs>
จะกินอะไรบ่อยจังน้ำมะขาม
อร่อย
ขี้แตกแน่วันนี้
อร่อยรสดี
<laughs>
เรียกินแต่รสดี
อืม
วันนี้แย่งห้องน้ำกัน
เออ
แน่นอน ใครเอามะม่วงนะคะไปไหนอ๋อนี่
ไม่กินอะไร
อืม
นี่ฮะรส
โอ้ย
มะม่วง นี่ครับ รสดี
โอ้ยเผ็ดหลายเด้อ
ว้าย
เพชรยัง
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ใส่จิ้มซีฟู้ด
กินหลายบท
เปรี้ยว
กินไม่หลายจังแซ่บ
อืม
ขอบอกเลยนะคะมีรสชาติเปรี้ยวมาก
ต้องเอาราดเลยแล้วซดกินนะพี่แม็กนะ
เออ
ใช่ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ของปลาหมึก
อืม
อ้ายไข่ปลาหมึก หรือเปล่า
อืม
เออน่าจะนะ
แต่ว่า เมนูซีไอ้ฟูดแบบเนี้ยต้องราดใส่น้ำปลาร้าด้วยอร่อย
ใส่ปลาร้าด้วยไหม
ถ้าใส่ปลาร้าเนี่ย มันจะเข้ากันมันจะอร่อยมาก
ซีฟู้ดอีสาน
ซีฟู้ดอีม็อก นี่
อืม
รวมมิตรว่ะ
เอ้ย
ปูปลาหมึกยั่ว
อืม กินเลยค่ะอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เข้าทั้งปากเลย
ๆอืม
เคี้ยวไหวไหม
อืม
อืมอร่อยมาก อ่ะพี่เหมียวกิน
กินนะคะ
น้ำอย่างเรื่องเดือด
อืม
สี
ยืดเนื้อดึง go
หมดแล้วมั้ง อืม ลายแตกเลย
อันนี้คืออะไร ทำไมไม่แกะคะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
แล้วก็ค่ะ
อ๋อนั่นดองเดียว
โอ้ยอร่อย แตงกวาค่ะ
นี่ค่ะ
ไปค่ะ
แตงกวา
อืม
เอาไหมคะ
อืม
ใครสอนให้ไก่ทางนี้วะ
อืม
อืมเหมือนกัน
จะเอาขึ้นยังไงเนี่ยแซลมอน แซลมอนน้ำลึกกัน
เนื้อทำไมไม่กินแซลมอน
กินอยู่
อะไรซื้อใหม่ไม่ถูก
ไม่ชอบแซลมอนนะคะเพราะว่าไม่ชอบกินของดิบ
อืม
แม็กลองกินดิบดู
มาก
จิ้มซอส ลองดูกินเลยคำนึงคำนึงดู
ตอนนั้นหนูเคยกินแล้ว
ไหนลองดูอ่ะ
อร่อยไหม
อันหนึ่งสองเอาไป
เอาไง
เอาเลยนะหนึ่งสองสาม
นะ
กัด
กัด
กัดสิ
ละลายในปากเลย
เป็นไง อะไรจะตาย
ไม่เอา ขอน้ำหน่อยค่ะ
กินปลาเสร็จมันถึงจะหลับ
โอ้ย
อืม
พอรู้อยู่ว่าต้องกินปลาแต่ไม่ใช่กินแบบนี้
กินแบบไหนลูก
ขึ้นแบบไหน
กินปลาเผาใช่ไหม
อืม
พึ่งสมองเหมียว
น้ำเยอะจัง อืม
เกลือ
ถ่ายยาวจัง
จะจับ
คือแบบ อร่อยมากเลยนะคะ
อืม
มะม่วงนะคะ เนี่ย
ไหนลองดูสิ
เปรี้ยวแน่ใจ
กินทั้งมะม่วงกินทั้งอาหารซีฟู้ดเลยวันนี้
เอ๊ะ
มะม่วงกับแซ่บ
ไม่ต้องกินอันนี้
เอามาเข้ากับ กินด้วยเหรอ
ชิมไหม
ไม่เอาไม่ชอบดองไม่ชอบของดอง
นี่มิวลองกินแบบนี้ดู
อ๋อเมี่ยงเลย เมี่ยงทะเล
ขอลองชิมหน่อย
ได้เลยค่ะ
โอ้โหลองมันหก
เกือบนะ
อ่ะคุณแม่ทำให้
กับคว่ำเลยนะคะ
อืม
พอ
มาสุดจัด
อืม ผักปลูกเองนะคะปลอดสาร อืมชิมเลย นี่ผักปลอดสารต้นหอม
เก็บมาจากบ้าน
ผักลุงหยัด
เอาออกทำไม
ไผ่ฝนมาตกห้ำ อ้าว อืม
ของใกล้จะหมดแล้ว ก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราหาอะไรมา กินใหม่หาเมนูใหม่ๆมาเนาะ
กระตุกล็อก <laughs>
หาเมนูใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมดู
กิน กับฟูฟูด
ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆดูนะ คลิปหน้าแล้ว
นี่ค่ะ
ติดตามช่อง Maggie and the Gang กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยอ้าวนะพูดภาษาอีสานดิ
สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้าสู่
อืม อืมตอนรับมันไหน
ไม่ ไอ้
จะลาแล้วเนี่ย
ขอลาไปก่อนเนอะ
ลาก่อนตอนนี้คอยขอลาแล้ว พอกันไม่คลิปหน้าเด้อค่ะ
เผ็ดมาก ตาย
อ้าวอันยองเคซิโอ
บ๊าย
อันยองเคซิโ
อันนี้กัน
บาย
อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย